สวัสดีค่ะจอยจากบ้าน heropom นะคะ หลายคนนะคะก็ยังไม่รู้เนอะว่าที่บ้าน heropom เรามี French bulldog ด้วยวันนี้นะคะจอยก็จะมาอัปเดตน้อง French bulldog ให้ทุกคนชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งสี lilac นะคะ สวยมากๆ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ French ของบ้าน heropom เรานะคะ โตไปกะโหลกนะคะ ใหญ่ ตัวสั้นนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสาม กิโลเองอะทุกคนไม่ได้ตัวโตเลยนะ แล้วดูความน่ารักของเขานี่ ขนาดตอนอายุประมาณสองเดือนครึ่งนะคะ ดูกะโหลกเขาดิ โคตรหนาเลยนะคะ แล้วเป็นสี lilac ที่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวจอยพามาให้ชมทีละคนนะคะ ว่ามีน้องคนไหนบ้างนะคะ ตอนนี้น้องสี lilac ก็จะมีลูกสาวซะส่วนใหญ่นะคะ มากันที่คนแรกเลย คนนี้น่าจะโตสุดนะ คนนี้มาน่าจะโตสุดใช่ไหมอืมเราโตสุดหรือเปล่าเนี่ย คิ้วอะไรเอ่ยเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ คิ้วชัดสวยมากๆนะคะสำหรับน้องคนนี้ เด็กๆที่บ้าน French bulldog ของเรานะคะ ก็จะมีการฝังไมโครชิปให้ทุกคนนะคะอ้าวไมโครชิปอยู่ไหน <laughs> นี่ เลขประจำตัวของน้องนะคะ มีแล้วนะ คนนี้เลขประจำตัว แปดเก้าหนึ่งสามสอง นะคะ แปดเก้าหนึ่งสามสอง สวยมาก สีครบแล้วก็ชัดด้วยนะคะส่วนคนต่อไปคนนี้สวยสุดๆ คนนี้คือแบบโอ้โห ดูความหน้าย่นนะคะ ยิ่งตัวไหนหน้าย่นตอนเด็กนะคะ โตไปแบบกะโหลกคือแบบหนาแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วน้องเป็นเพศเมีย ดูสิ เพศเมียเป็นเพศเมียที่สวยมากนะคะ สีอะไรเอ่ยหน้าอะไรเอ่ยดูความแบบดูดิ คิ้วแบบโอ้โห หนามากสวยนะคะ คนนี้รหัสไมโครชิป หนึ่งศูนย์เก้าห้าแปดนะคะ สวยมากๆ คนนี้สวยที่สุดแล้ว คนนี้สวยจริง สวยจึ้ง สวยที่สุด คนนี้เหรอ อ๋อใช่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 คนนี้ คนนี้ก็สวยมาก ดูเฟ้นบ้านเราสิ หน้าย่นทุกคนเลยนะคะ แล้วดูความกะโหลก กะโหลกหนา โห แล้วตัวสั้นตัวไม่ใหญ่แน่นอนนะคะสำหรับเฟ้นที่บ้านนะคะ อ่ะ คนนี้รหัสไมโครชิปอะไร คนนี้ไมโครชิป หนึ่งศูนย์เก้าห้าเก้า นะคะ เลขสวยด้วย หนึ่งศูนย์เก้าห้าเก้า เลขบ้าน heropom เราเลยนะคะ บ้านเลขที่ ห้าเก้า คนนี้น่ารักนะคะ สวยสวยทุกคนจริงๆ คือแบบไม่มีแบบไม่มีอะไรที่แบบจะบอกว่าคนไหนไม่สวยเลย สวยทุกคนจริงๆสำหรับสีเหล็กแก๊งนี้นะคะ ชอบคนไหนถูกชะตาคนไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะ หน้าตาคือแบบไม่เอาคิ้วมาเลยนะลูก นะ หนูมีคิ้วแบบเขาไหม ถอนหายใจใส่ด้วย คิ้วน้อยแต่ marking ที่ขาครบนะคะ และดูกระโหลก กระโหลกสวยทุกคนหน้าย่นทุกคนนะคะ สวยจริงๆสำหรับใครที่แบบอยากมาเจอน้องตัวจริงนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าวนะคะอ่าลืมสแกนรหัสไมโครชิปน้องคนนี้แล้วคนนี้รหัสไมโครชิปหนึ่งศูนย์เก้าห้าห้านะคะ เลขไมโครชิปหนึ่งศูนย์เก้าห้าห้าผมเป็นผู้ชายคนเดียวนะคะใครที่แบบอยากจะแบบจับจองก็รีบจับจองนะคะ น่ารักด้วยอ่ะแล้วเอกลักษณ์คือไม่เหมือนเพื่อนเพราะเพื่อนเขามีคิ้วหมดตัวเองไม่มีคิ้วอยู่คนเดียวนะคะ น่ารักไหม น่ารักทุกคนนะคะสำหรับ French bulldog บ้านเรานะคะ ใครที่อยากมาเจอน้องตัวจริงนะคะ ยินดีต้อนรับที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็ทักมาดูวิดีโอทักมาดูรูปภาพนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ ส่วนสำหรับ French bulldog ของที่บ้านเราก็จะมีการรับประกันสุขภาพให้ สามสิบ วันนะคะพาโวไวรัสโคโรนาไวรัสนะคะ แล้วก็ยังมีบริการ ลายหลังการขายไว้ให้ปรึกษากันตลอดชีวิตไข่น้องเลยนะคะ มาเจอน้องตัวจริงได้นะเนี่ยน้องๆเราอยู่ที่ลาดพร้าวนะคะ ทุกคนน่ารักขนาดนี้ แล้วอยากจะบอกว่าช่วงนี้ปล่อยราคาไม่แรงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบ French bulldog อ้วนๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่กำลังแบบรอน้อง French สีไลแลกแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ